สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านโคกสำโรงสตูดิโอค่ะ
หนูชื่อน้องน้ำค่ะ เด็กหญิงนัชชาไทยวัโท
หนูชื่อน้องสมายค่ะ เด็กหญิงพนิตาตึกโรคและหนูชื่อน้องแบมแบมค่ะ เด็กหญิงกมลชนกทัพไทย
วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของศาลปู่คงย่าเหลือกันนะคะ หรือที่ชาวบ้านที่นี่เราเรียกกันว่าศาลตาปู่นั่นเองค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่มีเรื่องราวมากมายที่พวกเรายังไม่รู้อีกค่ะ เราแอบทราบมาว่าวันนี้ที่หมู่บ้านของเราจะมีพิธีเลี้ยงศาลปู่คงย่าเหลือด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกปี ชาวบ้านจะมารวมตัวกันนำของหวานของคาวมาเลี้ยงศาลปู่คงย่าเหลือค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมต้องทำพิธีแบบนี้ด้วยล่ะคะ นั่นนะสิคะ ชักอยากจะรู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปที่ศาลปู่คงย่าเหลือกันเลยค่ะ
ไปกันเลย และตอนนี้เราอยู่กันที่
ศาลปู่คงย่าเหลือ เราลองไปพูดคุยกับชาวบ้านดูนะคะว่าพิธีการเลี้ยงศาลปู่คงย่าเหลือจะมีขั้นตอนอย่างไร และจะต้องจัดเตรียมอะไรมาบ้าง ไปกันเลย ศาลนี้ตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
ตั้งแต่ ยายเขา โรงเรียนอยู่บ้านโคกสุขาราม ที่นี่พศยายจำไม่ได้หรอกตั้งมาได้แต่ว่าจำได้แต่ว่ายายเป็นเด็กเขาโรงเรียนอยู่บ้านโคก
เรานับถือปู่คงย่าเหลีย ได้ดูแลปกปักรักษาหมู่บ้านของเราให้ อยู่ดีมีสุข เราก็ถึงได้มาทำแบบนี้ความเชื่อของชาวบ้าน
มัน เป็น เขาเรียกว่าวิถีเนาะวิถีแล้วก็วัฒนธรรม ซึ่งเป็นการ สร้าง ขวัญกำลังใจ ให้กับ ชาวบ้านพี่น้องปู่ย่าตายาย
เสริมสร้างกำลังใจและเป็นความสามัคคีกันคนในหมู่บ้าน เด็กๆก็จะได้ ซึมซับ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ อนาคตเด็กๆก็จะได้มาร่วม เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ
จัดเตรียมอะไรมาบ้างคะ
มีผลไม้ค่ะ แล้วก็มีหัวหมู มีเหล้า มีไก่ มีขนมหวาน มีพวงมาลัยค่ะ
ปั้นรูปอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อปั้นรูป ปั้นรูปแบบนี้คือปั้นรูปของครอบครัว มีพ่อมีแม่มีลูก แล้วก็ทำแล้วก็เสีย สะเดาะเคราะห์ตรงนั้นไป อยากได้เงินได้ทองก็ปั้นเป็นก้อนทอง
บ้านเป็น
อยากได้ควายเหรอ <laughs> จะว่าเป็นควาย
ว้าวศาลปู่คงย่าเหลือให้โชคด้วยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยว
พิธีกรรม นับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่มีอยู่ในทุกๆสังคม เพราะพิธีกรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงศาสนาให้ดำรงอยู่ อีกทั้งยังเป็นแหล่งก่อให้เกิดประเพณีและวัฒนธรรมของแต่ละสังคม เป็นสิ่งยึดถือร่วมกันด้านจิตใจ เพื่อให้มีความรัก ความสามัคคีซึ่งกันและกัน และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข